ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องขยะติดเชื้อค่ะ จะไม่ไปเริ่มที่ไหนไกลนะคะ จะเริ่มในประเทศไทยนี่เองค่ะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะสสถานีโทรทัศน์ ซี จี ที เอ็น ของจีน เพิ่งจะมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับขยะติดเชื้อในประเทศไทยค่ะ ไปถ่ายทำที่สถานที่กำจัดขยะในจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็มีการรายงานว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีขยะติดเชื้อส่งมาที่นั่นราว สามสิบ ตันนะคะ แล้วก็มาจากกว่า ห้าร้อย โรงพยาบาลและสถานพยาบาลและศูนย์กักตัวค่ะ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้ก็มีกำลังที่จะสามารถกำจัดได้เพียงประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ทำให้เกิดปัญหาว่าขยะเนี่ยกองรอ สองสาม เดือนเลยทีเดียวค่ะ แต่ปัญหานี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ในประเทศไทยที่เดียวนะคะ ประเทศอื่นๆทั่วโลกก็มีปัญหานี้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าในอาเซียนมีประเทศไหนกำลังจัดการและทำงานอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะไปคุยกับอาจารย์สนธิคชรัตน์นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับครับ
ค่ะ ก็ต้องถามเลยนะคะว่าในอาเซียนเนี่ยประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวแน่นอนที่มีปัญหานี้ใช่ไหมคะ แล้วประเทศอื่นเขามีการจัดการกันยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้คือในภาพรวมของสถานการณ์ขยะติดเชื้อเนี่ยในในในอาเซียนสิบประเทศเนี่ยนะคือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นขยะติดเชื้อที่มาจากสถานพยาบาลนะเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
ศูนย์พักคอยอย่างเงี้ย community isolation นะ home isolation นะครับรวมทั้งขยะติดเชื้อที่มาจากชุมชนนะไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก face shield ทิชชู่ นะผ้าก๊อซสำลีทั้งหลายอันนี้เหมือนกันนะคือคือเราพบว่าในปีนี้นะ มีขยะติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงร้อยในประเทศอาเซียนเนี่ยครับแล้วก็วิธีการกำจัดส่วนใหญ่ก็คือไปใช้เตาเผาขยะนะครับแล้วก็อีกอันก็คือฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาลรวมทั้งไปไปเททิ้งกองนะครับในในในพื้นที่เปิดต่างๆตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะขยะติดเชื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเกิดขึ้นประมาณสักปีละ
ค่ะ
แปดหมื่น ตันต่อปีนะครับปีปีปีนี้นะแล้วก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าเรามีขยะตกค้างเนี่ยรอการเผาเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยประมาณ สองร้อยถึงหกร้อย ตันนะครับเผาอยู่นะครับซึ่งตกค้างตรงนี้นะก็สุดท้ายเนี่ยก็ก็ต้องต้องไปหาเตาเผาเนี่ยตอนนี้เตาเผาของเราเนี่ยเป็นเตาเผาที่เราไม่พอเพราะเรามีอยู่แค่สิบห้าเตาเท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ ทั้งประเทศเหรอคะอาจารย์
เรา ประเทศมีอยู่สิบห้าเตาเป็นเตาเผาเฉพาะขยะติดเชื้อโดยเฉพาะนะครับก็ก็เราก็พยายามที่จะเอาไปเผาในเตาเผาขยะชุมชนหรือเตาเผาขยะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ปูนซีเมนต์นะครับอันนี้กำลังติดต่ออยู่ซึ่งแล้วซึ่งตอนนี้เรามีขยะตกค้างอยู่เนี่ยใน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 หลุมฝังกลบประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เอ่อไปดูประเทศเพื่อนบ้านนะอินโดนีเซียนะอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับปัญหาโควิดระบาดเนี่ยมากที่สุดนะครับก็ที่ผ่านมามีขยะติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ตันต่อวันหรือประมาณ สองแสนแปดหมื่น ตันต่อปีนะครับแล้วก็การกำจัดส่วนใหญ่ก็คือก็คือจะใช้ในเตาเผานะแต่ว่าก็มีขยะตกค้างอยู่มากถึง
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและส่วนใหญ่ก็จะไปกองอยู่ใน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 หลุมฝังกลบขยะทั่วไปนะครับ
ค่ะ
มาดูประเทศสิงคโปร์นะมีขยะติดเชื้อเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีปริมาณขยะประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ตันต่อปีนะเป็นประเทศเล็กนะก็ไม่มากนะครับทั้งหมดเนี่ยถูกเผาอยู่ในเตาเผาขยะถูกหลักการทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็เท่าที่ฟังเหมือนกับว่าสิงคโปร์นี่ก็ยังจัดการได้อยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะสิงคโปร์นี่คือเขาจัดการได้หมดคือว่าใช้เตาเผาอย่างเดียวเขาก็ไม่มีฝังกลบหรือไปเทกองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จัดการได้ได้อย่างดีนะครับ ประเทศฟิลิปปินส์เองเนี่ยนะขยะติดเชื้อเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในปีที่แล้วนะนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าก็มีประมาณสัก
ค่ะ
หกหมื่นเจ็ดพัน ตันต่อปีนะครับกำจัดโดยการเผาบางส่วนแต่บางแต่หลายๆส่วนก็คือไปตกค้างอยู่ในในขยะชุมชนประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ก็เป็นปัญหานะครับ สรุปแล้วในภาพรวมโดยทั่วไปเนี่ยคือในประเทศอาเซียนเนี่ยคือไม่ต่างกันนะนะครับ
ค่ะ
ในประเทศลาวเวียดนามเขมรเนี่ยอันตรงนี้เออหรือกัมพูชาเนี่ยเราเราไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับนะข้อมูลชัดเจนแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยประเทศในอาเซียนมีลักษณะคล้ายๆกันคือมีขยะติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศที่มีปัญหาขยะติดเชื้อตกค้างมากที่สุดก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับตกค้างอยู่ในขยะชุมชนถึง
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศที่มีการกำจัดขยะได้หมดแล้วก็ได้อย่างดีที่สุดก็คือสิงคโปร์นะครับนะครับการดำเนินการเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคือ คือที่ประเทศอาเซียนคิดเหมือนกันหมดคือว่าเอาเตาเผาขยะติดเชื้ออย่างเดียวเนี่ยเผาไม่พอแล้วไม่ทันแล้วในช่วงโควิดระบาดเนี่ยทุกคนก็ทุกประเทศก็อยากที่จะเอาขยะไปเผาในเตาเผาขยะชุมชนและเตาเผาขยะอุตสาหกรรมหรือปูนซีเมนต์นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ประเทศที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ
แล้วแล้วเตาเผาแบบเนี้ยที่อาจารย์บอกที่เป็นทางเลือกมาช่วยเนี่ยค่ะมันประสิทธิภาพมันยังไงคะถ้าเทียบกับเตาเผาขยะติดเชื้อโดยเฉพาะค่ะ
คือปกติเตาเผาขยะติดเชื้อในองค์การอนามัยโลกหรือประเทศไทยเองก็บอกว่าจะต้องอุณหภูมิ เจ็ดร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็เผาเผาควันอีกที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับตอนนี้เออถ้าเป็นขยะชุมชนเนี่ยคือเราเผาเพื่อจะไปปั่นไฟฟ้าได้ไฟฟ้าเนี่ยอุณหภูมิถึง แปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส
อา
ได้เป็นเตาเผาปูนซีเมนต์ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียสนะซึ่งเผาได้
ค่ะ
แต่ที่เรากังวลก็คือว่าเอ่อการเก็บการขนนะการย้ายนะหรือการเก็บรวบรวมขยะทั้งหลายเนี่ยจะต้องปฏิบัติตาม เกี่ยวเรื่องเตาเผาเกี่ยวเกี่ยวการทำงานเกี่ยวเรื่องขยะติดเชื้อนะครับจะไปทำขยะชุมชนไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยพนักงานต้องใส่ต้องใส่อุปกรณ์
ค่ะ
พี พี อี อย่างดีนะครับ
ค่ะฉะนั้นคือความยากก็คืออยู่ที่การขนย้ายถูกไหมคะแล้วที่ผ่านมาที่มีการเลือกใช้วิธีฝังกลบเนี่ยเหมือนกับเป็นวิธีเฉพาะหน้าไงคะอาจารย์อันตรายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนี่มันขนาดไหนคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคือการฝังกลบเนี่ยเขาไม่ทำกันนะขยะติดเชื้อเนี่ยเพราะขยะติดเชื้อเนี่ยเราใส่ในถุงแดงใช่ไหมใส่ถุงแดงแล้วเราต้องไปฝังทั้งถุงเลยเนี่ยสุดท้ายถุงขาดเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ขยะติดเชื้อเนี่ยเกาะอยู่ในพลาสติกได้ประมาณ สองถึงสาม วัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะเหลยขึ้นมาในอากาศได้นะเป็น airborne นะครับแล้วก็ซึมลงน้ำใต้ดินได้เพราะงั้นโดยหลักการเนี่ยเขาจะไม่ทำกันก็คือว่าเอาไปไปฝังกลบนะครับเขาจะใช้เผาอย่างเดียว
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาขยะติดเชื้อในอาเซียนค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ยินดีครับครับ
และอย่างที่อาจารย์สนธิบอกนะคะปัญหาเนี่ยถึงแม้ว่าจะหาเตาเผาได้เพิ่มแล้วปัญหาอย่างก็คือการขนย้ายจะทำอย่างไรให้ปลอดภัยให้คนที่ขนย้ายเนี่ยไม่เสี่ยงกับการติดเชื้อไปด้วยนะคะและปัญหานี้ก็ไม่ใช่ประเทศไทยที่เดียวนะคะและหนักที่สุดก็คืออินโดนีเซียแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากประเทศสิงคโปร์ที่สามารถกำจัดขยะติดเชื้อโดยเตาเผาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ